Goodies สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำถึงวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Goodies Partner นะครับสำหรับผู้ให้บริการให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เบื้องต้นนะครับเข้ามายังแอปพลิเคชันนะครับ Goodies Partner จากนั้นนะครับกรอก รหัส username นะครับลงไปนะครับที่ช่องแรกนะครับพอใส่ username เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่องถัดมาก็คือรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้นะครับผมเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกท่านกดที่ปุ่มสีน้ำเงินที่เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกดปุ๊บนะครับมันก็จะมีวิธีการนะครับ ขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ขึ้นอยู่นะครับ ให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับ อ่าครับ จากนั้นมันก็จะเข้ามาสู่ของหน้าหลักของแอปพลิเคชันครับ ครับในส่วนของหน้าหลักนี้นะครับของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับผมด้านบนขวาสุดนะครับนั่นก็คือปุ่มโปรไฟล์เรานะครับ เราสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ หรือเช็คประวัติการรับงานนะครับ เช็คความเห็นลูกค้านะครับ รวมไปถึงข้อตกลงนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องอ่านข้อตกลงในการใช้งานนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการอัปเดตนะครับแอปพลิเคชันก็จะอยู่ในส่วนของหน้าโปรไฟล์นี้นะครับ มุมล่างสุดนะครับนั่นก็คือปุ่มหน้าหลักนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม ต่อมานะครับก็คือปุ่มค้นหานะครับผมเมื่อนะครับมีการแจ้งเตือนการรับงานนะครับ เยอะนะครับ เราสามารถนะครับ ค้นหานะครับ หมวดหมู่งาน ชื่องานสถานะงานนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ งานที่เราต้องการที่จะรับนะครับ ในกรณีที่งานขึ้นเยอะนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมี pop-up นะครับต่างๆ ที่แจ้งนะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน หรือรวมไปถึงโปรโมชั่นจากห้างร้านต่างๆ จะขึ้นแสดงโชว์อยู่ในส่วนส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือปุ่มออนไลน์นะครับ หากเป็นปุ่มสีเขียวนะครับ นั่นแสดงว่านะครับ ผู้ใช้งานนะครับ เรานี่ ตัวผู้ใช้งานเราเนี่ย พร้อมที่จะให้บริการนะครับผมหากเราไม่พร้อมที่ให้บริการหรือไม่สะดวกนะครับ ให้ปิดปุ่ม off ออนไลน์ไว้นะครับ ต่อมานะครับ ปุ่มงานปัจจุบันนะครับ หากเราได้มีการรับงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานของเราจะมาขึ้นโชว์ในหน้าต่างนี้นะครับผม ครับเมื่อมีผู้ค้นหาบริการนะครับ ติดต่องานเข้ามาทางเรานะครับ เราจะสามารถนะครับเห็นได้นะครับ โดย pop-up นะครับ จะเด้งเข้ามาหาเราเช่นนี้นะครับผม สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คืออย่างแรกก็คือดูนะครับข้อมูลข้อมูลของงานนะครับ กดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ ก็จะมีเด้งขึ้นนะครับ ก็นะครับเป็นชื่อนะครับของ user นะครับ เด้งขึ้นแล้วก็ในหมวดหมู่งานจะเป็นหมวดหมู่งานของสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่คือตัวอย่างครับ แล้วก็จะมีข้อมูลว่าอาบน้ำรับน้องหมาที่บ้านนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดของงานนะครับ แล้วก็วันที่ปักหมุดนะครับ เวลาปักหมุดเราก็ตรวจสอบด้วยเช่นนี้นะครับ สถานะงานนะครับเส้นตัวหนังสือสีแดงนะครับ รอผู้ให้บริการแสดงว่ายังไม่มี partner คนใดรับบริการนี้นะครับ ผมก็ให้เรานะครับ ถ้าเราต้องการรับงานนี้นะครับ ให้กดปุ่มสีเขียวนะครับผม แต่หากถ้าไม่ต้องการรับงานก็ให้ปิดสีแดงไปเลยนะครับผม แล้วก็ในการตรวจสอบแผนที่นะครับ หรือตรวจสอบเส้นทางนะครับ หากแผนที่ให้กดปุ่มสีเทานะครับ ให้ดูว่า ในส่วนของงานเนี่ยจัดตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ หรือนะครับให้กดปุ่มแสดงเส้นทางนะครับ สีน้ำเงินนะครับผม ก็จะเข้ามาในส่วนของ Google Map นะครับผม เราก็สามารถเช็คเส้นทางนะครับ เพื่อการเดินทางไปหาลูกค้าได้นะครับ ครับ เช่นนี้นะครับ ครับ เมื่อเราตัดสินใจนะครับ ต้องการที่จะรับงานนี้นะครับผม ให้กดไปที่ปุ่มสีเขียวนะครับ ทางขวามือสุดนะครับ ว่ารับงานนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะมี pop-up นะครับ ขึ้นว่ารับงานแล้วนะครับผม แล้วก็ให้ทาง partner เนี่ยติดต่อลูกค้าภายในระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ หลังจากการรับงานนะครับ โดยการกดปุ่มสีเขียวนะครับ ติดต่อลูกค้าด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการ direct call นะครับผมโทรหาลูกค้าได้โดยตรงนะครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รวมไปถึงเสนอราคานะครับของเรานะครับ ให้กับลูกค้าได้ทราบเบื้องต้นนะครับผม ครับ เมื่อเราติดต่อลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะยกเลิกงานนี้นะครับผมให้กดปุ่มสีแดงนะครับผมครับ หากเราต้องการนะครับที่จะตรวจสอบนะครับ หรือเช็คนะครับ ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวประวัติการใช้งานนะครับ หรือ รวมไปถึงนะครับ ความคิดเห็นของลูกค้านะครับ ให้เข้าไปที่ปุ่มฟังก์ชันโปรไฟล์นะครับ ผมที่อยู่บนขวามือสุดนะครับ ประวัติการรับงานของเรานะครับ ที่เราได้รับงานไปแล้วนะครับ จะเรียงตามประวัติการรับงานล่าสุดนะครับ สถานะขึ้นว่าปิดงานแล้วนะครับ หรือรอให้บริการอยู่นะครับ ก็จะขึ้นเช่นนี้นะครับ ต่อมานะครับ ความคิดเห็นของลูกค้านะครับ นั่นก็คือจะเป็น คะแนนรีวิวนะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าดาวนะครับ ผมจากลูกค้านะครับ เพื่อที่จะเป็นการ ประเมินนะครับ หรือตัวชี้วัดนะครับ ในการรับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ในอนาคตนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ อัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ ให้กดที่ปุ่มเวอร์ชันแอปนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันนะครับจะเป็นที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับผม หากมีการอัปเดตนะครับ มาในอนาคตนะครับ ให้เราได้กดปุ่มนี้นะครับผม ทางแอปก็จะเป็นการอัปเดตเองอัตโนมัตินะครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม ครับ ข้อแนะนำนะครับในการใช้แอปพลิเคชัน Goodies Partner นะครับผม นั่นก็คือ ผู้ค้นหาบริการนะครับ หรือ User นะครับ จะค้นหาผู้ให้บริการนะครับ ในรัศมีวงกลม สิบห้า กิโลเมตรนะครับ หากเกินกว่านี้นะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ในการรับงานเนี่ยจะไม่เด้งขึ้นนะครับ ครับ ในส่วนของรับงานยังไงนะครับ ให้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ผมก็เรานะครับก็หมั่นนะครับ ตรวจสอบนะครับ หน้าหลักนะครับของแอปพลิเคชันนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆนะครับ อยู่สม่ำเสมอนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มออนไลน์ไว้ตลอดนะครับผม เพราะว่าเมื่อเรากดปุ่มออนไลน์ทิ้งไว้นะครับผม ก็จะมีการแจ้งเตือนงานนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราได้ตรวจสอบนะครับ ถึงงานแล้วก็พร้อมให้กับบริการอยู่เสมอนะครับ ครับและนี่ก็คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของแอปพลิเคชัน Goodies Partner นะครับ หากมีปัญหานะครับหรือสงสัยในส่วนไหนนะครับ สามารถนะครับติดต่อได้ที่ช่องทางนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ